สารก่อน แล้วก็เดี๋ยวขอเลขบัญชีไว้นะครับผมถ้าตรงนี้ผ่านแล้ว
สวัสดีครับพบกับแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้แบงค์จะพามารีวิวรถบอกเลยว่าขวัญใจประชาชนคันนี้นะครับยอดขายที่หนึ่งของ
ได้ครับ
Toyota เลยทีเดียวครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับนี่คือ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะบอกเลยว่าคันนี้นะประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะมากครับพี่และไมล์น้อยมากนะและเป็นตัวท็อปด้วยนะคันนี้มาครับมาพบกันเลยนะนี่คือ
ไม่ต้อง ต้องเขียน ไม่ต้อง
Toyota Yaris Ativ ครับนะรุ่นสี่ประตูนะคันนี้เป็นตัว
ได้ เอาขอคืนครับ
G นะพี่ตัว G นะ
ให้แก
ก่อนอื่นเลยนะเรามาดูหน้าครับผมด้านหน้าเป็นชุดแต่งถึงว่า
ก็พอพี่แล้วก็ ลายเซ็นแค่นั้นแหละพี่พอแล้ว
ครบชุดเลยนะพี่อ่าชุดแต่งครบชุดเลยคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับพี่ข้างนี้นะนี่แหละครับผมเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์
พอครับ
หนึ่งพันสองร้อย ซีซีคันนี้นะครับอ่าเก้าสิบเจ็ดแรงม้าพี่เป็นอีโคคาร์ที่บอกว่าใครได้ไปในคุ้มค่าแน่นอนครับเพราะว่าคันนี้นะประหยัดน้ำมันสุดครับก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะผมอ่ะมาดูห้องเครื่องครับผมว่าห้องเครื่องเป็นไงครับนี่เลยห้องเครื่องคันนี้นะครับใหม่เอี่ยมสุดๆเลยคันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับพี่นะครับคันนี้บอกเลยว่าไม่มีเก็บสีนะสภาพเดิมๆนะครับผมคันนี้สภาพเดิมๆเลยตัวเครื่องเดิมๆครับดูน็อตครับน็อตไม่มีขันนะคันนี้น็อตไม่มีขันนะครับผมเก้าสิบสองแรงม้านะครับปีสองพันสิบเก้านะคันนี้รถปีสองพันสิบเก้าแท้ๆเลยนะครับรถแค่หนึ่งปีเท่านั้นเองนะคันนี้นะครับไมล์น้อยจริงๆคันนี้ไมล์น้อยมากนะไมล์วิ่งแค่หมื่นกิโลคันนี้นะครับอ่าไมล์วิ่งแค่หมื่นกิโลนะเครื่องพันสองครับคันนี้นะครับเอามาดูหนังรอบแม็กกันหน่อยครับคันนี้หน่อยอ่ามาดูรอบแม็กครับนี่เป็นแม็ก Android นะครับผมแม็ก Android ขอบสิบห้านะนะครับเป็นแม็กจากศูนย์ Toyota เลยครับสำหรับตัวท็อปนะตัวท็อปคันนี้ต้องมีนะครับนี่คือไฟเลี้ยวดำดำนะครับอ่าเป็นดำโครเมียมเลยนะคันนี้นะพี่ดูข้างในครับผมนี่คือด้านในนะด้านในเป็นไงบ้างครับสวยไหมครับนี่คือ
เป็น
Toyota นะครับ Yaris Ativ ครับปีสองพันสิบเก้านะครับผมใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมคันนี้นะดูนะครับผมข้างในนะครับผมอ่ะส่งในหน่อยครับข้างในนะครับผมมีหน้าจอนะครับหน้าจอนะหน้าจอคันนี้นะครับผมนี่ไงหน้าจอ Toyota เลยจากศูนย์ Toyota ครับตัว G คันนี้นะเป็นมีหน้าจอครับเป็นปุ่มสัมผัสได้เลยนะครับแอร์ปรับอัตโนมัตินะผมอ่าขับขี่ปลอดภัยครับ Toyota นะครับผมนี่เลยนะครับดำเนินการต่อเลยครับสามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากครับและมีกล้องมองหลังนะครับผมนี่เลยครับมีกล้องมองหลังด้วยนะตัวนี้เป็นตัว G ตัวท็อปนะพี่พวงมาลัยครับผมอ่าพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย multifunction คันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction คันนี้นะครับสามารถรับโทรศัพท์ได้ครับวางสายโทรศัพท์ได้ครับเปิดเสียงหมวดหมู่ได้เลยนะครับอ่าดูที่ไมค์ครับผมไมค์แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเองนะครับไมค์น้อยมากๆคันนี้พี่ไมค์น้อยมากๆของคันนี้นะครับแอร์แบ็กคู่นะเห็นไหมครับแอร์แบ็กคู่นะครับผมสามารถปรับหมวดครับเป็นปรับหมวดความเย็นได้สุดสบายนะออโต้ได้เลยนะยี่สิบแปดองศายี่สิบเจ็ดองศายี่สิบหกองศานะครับได้เลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ใครไปคุ้มค่าแน่นอนครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้เกียร์ออโต้เนาะนะครับอ่ะไปดูด้านหลังกันหน่อยครับผมมาผมรอไปดูด้านหลังกันหน่อยครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Toyota Yaris Ativ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะดูด้านหลังครับที่นั่งด้านหลังพี่กว้างขวางมากครับกว้างขวางคันนี้นะกว้างขวางมากนั่งได้สะดวกสบายเลยครับผม สี่ห้า คนสบายเลยคันนี้นะครับ เอาดูด้านหลังกันหน่อยครับ ด้านหลังดีไซน์โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับด้านหลังดีไซน์ครับก่อนอื่นเลยนะครับเปิดสามารถเปิดกุญแจได้นะพี่ ปึ้มนะ เปิดด้านหลังเลยครับเป็นไงบ้างครับที่หนังโอ้โหใหม่เอี่ยมมากครับกระดาษถาดรองยังไม่แกะเลยนะครับสภาพน็อตไม่เคยติงนะครับผมน็อตสภาพเดิมครับพี่คันนี้นะสภาพเดิมใหม่เอี่ยมมากครับนี่ครับผม อันที่รุ่นเนี่ยยาริสรุ่นนี้นะพี่จะไม่มียางอะไหล่นะครับผมจะเป็นชุดที่แบบว่าอ่าปั๊มลมนะครับปั๊มลมคือเวลายางแตกยางรั่วก็สามารถ ซ่อมแซมได้ชั่วคราวนะครับคันนี้นี่แหละครับผม Toyota Yaris คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับตัว G Top นะพี่ป้ายแดงออกบอกเลยว่า หกแสนเก้าพัน บาทคันนี้นะป้ายแดงนะออกป้ายแดงมือหนึ่งเลยพี่คันนี้สามารถรองรับ อี แปดสิบห้า ได้ อี ยี่สิบ ได้คันนี้นะครับสะดวกสบายมากครับน้ำมันก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลต่อลิตรเลยทีเดียวครับมาครับผมมาฟังโปรโมชั่นกันเลยพี่คันนี้นะมาฟังโปรโมชั่นวันนี้กันเลยนะคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมบอกเลยว่าประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบ สองแสน แน่นอนครับคันนี้จัดไปเลยพี่นะครับรถปีเดียวไม่หมื่นหกแล้วพี่คันนี้จัดไปเลยพี่ใครมาซื้อคันนี้กับแบงค์นะแบงค์จัดราคาพิเศษให้พี่เลยพี่เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเห็นไหมครับฟังกันพี่ครับผมประหยัดกว่าป้ายแดงไปเลยนะเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนงวดประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับผมตลอดสัญญานะนะครับใครสนใจคันนี้พี่ติดต่อแบงค์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้กราบสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ